Baania Review คัดสรรบ้านคุณภาพพร้อมอยู่สำหรับคุณ สวัสดีค่ะ วันนี้จะพาไปเยี่ยมชมบ้านมือสองคุณภาพดีจาก SCB Home Solution บ้านหลังนี้ตั้งอยู่บนถนนเชียงใหม่แม่โจ้ ภายในโครงการเศรษฐสิริ บ้านหรูสไตล์โมเดิร์นล้านนา ด้านหลังโครงการมองเห็นวิวดอยสุเทพอย่างชัดเจน และยังมีลำน้ำแม่ขาวที่ไหลผ่านอีกด้วย สำหรับการเดินทางมายังโครงการได้ทั้งจากถนนเชียงใหม่แม่โจ้ หรือถนนวงแหวนรอบกลาง ใช้เวลาเดินทางจากตัวเมืองเชียงใหม่ประมาณ สิบ นาที รวมถึงมีสิ่งอำนวยความสะดวกใกล้โครงการ ไม่ว่าจะเป็นตลาดสดรวมโชค มีโชคพลาซ่า และเซ็นทรัลเฟสติวัลเชียงใหม่ บ้านสวยคุณภาพดีหลังนี้ มีที่ดินขนาด หกสิบเอ็ด ตารางวา พื้นที่ใช้สอย หนึ่งร้อยหกสิบ ตารางเมตร เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้น มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ที่จอดรถ สอง คัน ในราคาปกติเริ่มต้น แปดล้านสี่แสน บาท สำหรับฟังก์ชันภายในบ้าน ชั้นล่างประกอบด้วยห้องรับแขก เชื่อมกับส่วนรับประทานอาหาร มีพื้นที่เตรียมอาหารซึ่งแยกกับห้องครัวออกเป็นสัดส่วน ชั้นสอง มี สาม ห้องนอน สาม ห้องน้ำ ภายในห้องนอนใหญ่ มีห้องแต่งตัวและห้องน้ำภายในตัว กั้นส่วนเปียกแห้ง อีกทั้งมีระเบียงกว้างให้คุณได้อิ่มเอมไปกับบรรยากาศอย่างเต็มที่ นอกจากนี้ภายในโครงการยังมีพื้นที่ส่วนกลางรองรับการอยู่อาศัย มีคลับเฮาส์ขนาดใหญ่ สระว่ายน้ำพร้อมสวนไม้นานาพันธุ์ บ้านคุณภาพพร้อมอยู่จาก SCB Home Solution ยังมีให้คุณได้เลือกสรรอีกมากมาย สนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ ธนาคารไทยพาณิชย์จำกัดมหาชน โทรศัพท์ ศูนย์ สอง เจ็ด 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 หก แปด เจ็ด สอง ในวันและเวลาทำการ สำหรับวันนี้ Baania Review คัดสรรบ้านคุณภาพพร้อมอยู่สำหรับคุณต้องลาไปก่อนแล้ว พบกันใหม่ครั้งหน้า สวัสดีค่ะ